นี่จะมีมีรู้เวลาเอ่อของตัวเองว่าทุกวัน
โอ้วันนี้เขาเป็นตุ๊ดแบบมีมีความระแวดระวังมาแต่เด็กอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่แบบว่า
พ่อเป็นเขาตำรวจตำรวจพ่อเขาเป็นตำรวจ
เพราะเป็นตำรวจเพราะเป็นคนมีระเบียบ
พอเป็นตำรวจพอเป็นตำรวจ
อุ๊ยเดี๋ยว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  ทางทางนู้นเนี่ยพ่อเป็นตำรวจเหรอคะ
นั่นก็มีพ่อเป็นตำรวจเหรอ
เป็นทหารอ๋อพ่อเป็นทหาร
เป็นทหาร
นี่ก็จะรู้ว่าเราเราจะเป็นกระเทยได้เมื่อไหร่ก็ได้แต่สี่โมงเย็นเราต้องเป็นผู้ชาย
เพราะอะไรพ่อออกเวร
เพราะพ่อเพราะพ่อออกเวรสี่โมงเย็น
เป็นกระเทยก็เรียกว่าเป็นกระเทยตามเวลาราชการอย่างเงี้ยเหรอ
อันนี้ก็เจนนี่กลางวันครับกลางคืนขาก็คือของจริง
ถูกถูกต้อง
เจนนี่ก็มันครับก็คือหลวม
คือบ้านอยู่แฟลตตำรวจไงเออแล้วเราเป็นกระเทยคนเดียวในรุ่นผู้ชายมันก็ไม่มีเป็นเป็นกระเทยกันเลยอ่ะเราก็เลยรู้สึกแปลกพ่อก็แบบอาจจะตกใจเลยเราก็เลยว่าเอ๊ะไม่อยากจะทำให้พ่อตกใจมากกิจกรรมตอนเย็นของเด็กผู้ชายเขาจะเตะบอลกัน
อ่า เออเออ
อ่า
เออเราเป็น
อ่ะแต่ก่อนสี่โมงน่ะทำอะไร
เราเป็นผู้หญิงที่สูงที่สุดในกลุ่ม
ผู้หญิงที่ นางแบบหุ่นนางแบบ
เออ คือเป็นกระเทยนะเป็นผู้หญิงที่สูงที่สุดในกลุ่มเราจะเล่นขายของกันเราจะขุดดินขายขนมครก
อ่า
มึงขายข้าวผัดนะแต่เดี๋ยวฉันนะขายขนมครกเออถ้า
อ่า
เพราะมันสวยสุดได้แค่
คนกวนกวน ถูก
มันได้แก่มันได้แก่
ได้แค่มันสวย กระเทยต้องได้
แค่แค่ ละเมียด
เออเออเออ
รับบทบาทขาย
ถูกต้อง
ใช่
ขนมครก
เธอไปช้อปปิ้งอะไรมาก็ได้แต่ดอกเข็มดอกเอ่อเฟื่องฟ้าดอกชบาเนี่ยเป็นโรยหน้าขนมครกของฉันห้ามจับ
คนอื่นเอาใบไม้แห้งเอาใบไม้แห้ง
อ่ะโทษ ถูกอ่ะเล่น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 อุ้ยใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วว้ายสี่โมงทำกำลังขายอยู่นะมีลูกค้าด้วยนะฝากร้านแป๊บหนึ่ง เล่นอยู่ข้างสนามบอลปะส่งมาส่งมาแล้วก็อยู่อย่างเงี้ยส่งมาส่งมา ส่งมาพอเขาส่งมาปุ๊บ ลูกบอลส่งมาปีกซ้ายเราวิ่งไปปีกขวา
จะได้ไม่โดน
จะได้ไม่โดน
ไม่ต้องรับ
แต่วิ่งบอล โอ๊ยวันดีคืนดีเสียส่งมาตอนที่เราพอดีรับเอาพ่อมาเราก็ต้องเตะแต่เตะแบบกระเทยกลัว
เออ
acting ไม่ผ่านเราก็เลยมีเสียง อีกคนที่วิ่งเข้ามาแบบ มึงต่อยมวยเหรอ มีเสียงทำไม ไม่รู้อยากให้ acting มันดูเยอะๆให้มันแบบสมจริงที่สุดแล้วก็
ให้พ่อเชื่อให้พ่อเชื่อ
ใช่
เป็นเคล็ดลับ
เป็นเคล็ดลับ
พอพอขึ้นแฟลตปุ๊บไปอุ้ยตายเลยขอโทษรอใหม่ได้ไหมอะไม่ทั้งครกแล้วว่า ไม่ทั้งครกเลยอะไปนานหน่อย
อ่าเป็นเคล็ดลับเด็กๆจำไว้เด็กๆกระเทยจำไว้
อย่าให้ต้องพูดถึงป้าเป็ดเลย
อ่ะพูดหน่อยไหนๆก็เกริ่น
ทำไมคะทำไมคะ
เล่าไปในรายการนี้คือมันส่วนหนึ่งเท่านั้นเอง
อ่า
อ่ะอันนี้อันนี้จะเจอบ่อย
บ่อย
ก็คือจะสนิทกัน
ใช่
จนถึงขั้นเห็นตัวทรงองค์เอวทั้งหมดของป้าเป็ดมาแล้ว
สวนกันแล้ว
เห็นเห็นทุกอย่างเห็นแล้วก็เฉยๆด้วยไม่พูดอะไรตอนเห็น
เหตุการณ์เป็นยังไงคะ
ไม่ถึงอ่ะ
ไปเอ่อเวียดนามแล้วก็นอนห้องเดียวกันแล้วเวียดนามโรงแรมจะดีหน่อย ซึ่งเอ่อห้องน้ำจะเป็นกระจกที่เป็นฝ้าครับแต่ให้มันเปิดมันก็จะสว่างวิ่งแต่ให้มันปิดมันก็จะเป็นฝ้าทึบอย่างนี้
อ๋อไว้อาบน้ำอืม
ใช่นี่ก็ไปถึงพวกเขาก็อาจจัดแจงถ้าเขาวางของลงเตียงไหนอาจแสดงว่าเขานอนเตียงนั้นปุ๊บเขาก็เหลือเตียงที่อยู่ข้างห้องน้ำไว้ให้ เราก็นอนจังหวะเออ ไม่รู้อะไรดนใจให้เรานอนหันหน้าเข้าห้องน้ำ
เล่นโทรศัพท์
เล่น
แต่เล่น
มือถือ
โทรศัพท์อยู่
โทรศัพท์
อยู่
เล่นโทรศัพท์มือถืออยู่ เป็นฝ้าอยู่อ่ะแล้ว
ก็คิดว่าปลอดภัยเอาปลอดภัย
เออแกเคยดูคลิปที่มันเป็นคลิปแบบชะนีสาวสวยแล้วอยู่ๆเป็นหน้าผีโผล่มา แบบไม่ทันคิดอ่ะเพลินก็เล่นไปมองฝ้ากระจกไปสักพักได้ยินเสียงแป๊ะ ผนังกระจกสว่างปุ๊บว้าวป้าเป็ดในสภาพโป๊ที่มือแตะอยู่อย่างนี้ ในขณะป้าเป็ดในขณะที่สไตร์อะโพสอยู่สไตร์อะโพสอยู่ แป๊ะก็ได้ยินเสียงแป๊ะ เสียงที่มันเงียบมากในห้องเกิดเสียงแป๊ะดังขึ้น ทุกคนที่อยู่ในห้องก็หันขึ้นมามองปุ๊บป้าเป็ดปุ๊บ ว้าว แป๊ะปุ๊บว้าว พอวันรุ่งขึ้นปุ๊บต้องมาถ่ายที่ห้องหนู คนเริ่มเยอะ
อ่าเออถ่ายคลิป
พอเริ่มเยอะปุ๊บอ่ะเริ่ม relax ป้าเป็ดเดินออกจากห้องน้ำมาแล้วก็พูดโดยที่ไม่มีใครถามอะไรเลยว่า เมื่อวานเห็นอะไรบ้างตอนเย็น คิดภาพเดินผ่านเตียงไป เดินผ่านเตียงไปเลย เมื่อวานเห็นอะไรบ้าง
ดักดักไปก่อนเลยนะเหรอ
บอกเลยเจ๊
จะได้ไม่ดูกึ้ง